ด่าน5ใหม่อีกรอบ นึกว่าจะ รอบเดียวผ่าน
Forget not. 'Twas darkness that was first. Let me show you the true meaning of fear.
เฮ้ยผมไม่ถนัดว่ะไม่ต้องบอสหรอกอ้าวค้างเลย
How utterly foolish you are.
ไม่รู้อะไรตีหลังไว้
Embrace it.
แดงหลบ ต้องหลบป่ะหรือว่าไม่ต้องหลบ ใครลงไหม
Such arrogance.
แชทรู้บอกด้วยนะ <laughs> เออ ไม่เคยลงเนี่ยอุ้ยต้องหลบป่ะเนี่ย เลือดมันลดเรื่อยๆ
This is the only way to preserve life.
ตีเลือดสู้ ไม่รู้แล้วเข้าใจว่าเห็นกลมๆก็ตีไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะไปรับ damage เขา
So, you do live up to your title of hero. Today, I shall bring you true devastation.
อ่ะ
I'll crush your feeble resolve. Taste true despair.
เฮ้ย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  อย่าติดซีอย่าติดซีซี
Dark, pathetic.
เอาละเอาละ ดูยากนะ ถ้าไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์น่าจะลำบาก
Behold power that defies death. Face your fears.
ดูไหนวะ นี่เราจะหลบ
Darkness. Pathetic.
เฮ้ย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  มองรูแล้ว
I'll crush your feeble soul.
ช่อง ลำบากอ่ะ อะไรอ่ะ
Bear witness to your doom.
อ่ะ ต้องหลบหรือเปล่า อันนี้อะไร อุ้ยอุ้ยบล็อกหายเลย อ่ะ
Taste true despair.
อ้าวสวยละตายไปเนี่ย เห็นเหลืองๆไม่รู้เดาว่าตีไว้ก่อนคิดว่าน่าจะถูก อ่ะแล้วกูไปเข้าไอ้นี่ทำไมน่ะ เอาสวยละตายปะ โอ้โหโชคดีมาก อยู่ในช่องที่ไม่โดนพอดี
I'll crush your feeble soul.
เราต้องไปตีนี่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาตอนท้ายเสียว ไม่รู้ปั่นเรียบร้อย กล่องอยู่ไหน อันนี้นะกล่องได้อะไรบ้างปุ๊บ อันนี้5 อัน อ่ะโอเค